ครับ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมนะทางเดินทางเท้า ถนนราชดำริตรงเนี้ย ความกว้างก็น่าจะประมาณสัก เกือบ7 เมตรนะครับผมนะ น่าจะ6 เมตรกว่า7 เมตรนั่นแหละทุกคนดู ว้าวศูนย์สังเกตนะคือทางฝั่งไทยว่าจะเป็นถนนเองก็ตามหรือว่าจะเป็นทางเดินทางเท้านะเขาจะ ปลูกต้นไม้กันพี่น้องเนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้กันนะ ทุกคนเห็นแล้วตรงนี้นะครับผมผาทอดที่เป็นรูปของรถไฟฟ้า BTS นะครับผมที่เขียนว่า Bangkok City of Light นะครับผมนะตรงนี้บอกไว้เลยว่า สวยงามนะน่ามาถ่ายรูปด้วยก็โอเคนะถือว่าการออกแบบหรือว่า สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์ก็อยู่ที่ทางเดินทางเท้าถนนราชดำรินะครับผม ตอนนี้ศูนย์ก็อยู่บริเวณ ตรง BTS ราชดำรินะครับมาอัปเดตภาพบรรยากาศพาทุกคนมาดูทางเดินทางเท้าที่เขาได้ปรับปรุง มาประมาณสักระยะหนึ่งนะครับผมนะจาก ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณนะบริเวณนั้นทุกคนนะเขาก็จะปรับปรุง สังเกตเห็นนะที่เขาปรับปรุงแบบเนี้ย สองถนนนะหลักๆช่วงแรกๆเขาจะปรับปรุงตรงเพลินจิตก่อนนะทุกคนเพลินจิตแล้วก็ราชดำรินะครับผมพร้อมกัน แต่เขาจะปรับปรุงนะตามที่เห็นในข่าวว่าจะปรับปรุงประมาณสัก 1,000 กิโลเมตรทั่วกรุงเทพมหานครนะครับผมแต่ก็ น่าจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับคนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมนะทางเดินทางเท้าถนนราชดำรินะครับผมจาก แต่แถวศาลท้าวมหาพรหมนะครับผมนะไปนู่นแหละ จนไปสุดอยู่ที่ แยกศาลาแดงนะครับผมนะ ล่าสุดก็ ปัจจุบันเราเดินได้สะดวกเลยนะทุกคนแต่ก็ยังมีบางจุดที่เขายังสร้างไม่เสร็จนะ โอ้โห อากาศค่อนข้างที่จะร้อนถึงร้อนมากเลยทุกคนนะยังไงก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับผมว่า ทางเดินทางเท้า ของ FP ของ แถวๆจังหวัด PFC เป็นยังไงแล้วก็ อากาศปัจจุบันนี้ร้อนแค่ไหนนะครับผมกรุงเทพนี่ก็ได้ประมาณทะลุ 40 องศานะครับผมนะบางจุดก็ 44 เกินไปแล้วทุกคน อากาศปีนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผม มาเข้าสู่ เรื่องทางเดินทางเท้าเราต่อนะครับผมนะ ก็จะมี แผ่นกระเบื้องเนี่ยเขาเอามาวางไว้ตรงนี้นะ ก็คือ เขาจะสร้างหรือว่าเขาจะปรับปรุง 1,000 กิโลเมตรทั่วกรุงเทพนะครับผมนะก็ไม่เหลือหรอกทุกคนนะเขาวางไว้เพื่อจะเอาไปปรับปรุง พื้นที่อื่น นะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมนะทางเดินทางเท้า ถนนราชดำริตรงเนี้ย ความกว้างก็น่าจะประมาณสัก เกือบ7 เมตรนะครับผมนะ น่าจะ6 เมตรกว่า7 เมตรนั่นแหละทุกคนดู ว้าวศูนย์สังเกตนะคือทางฝั่งไทยบ่ว่าจะเป็นถนนเองก็ตามหรือว่าจะเป็นทางเดินทางเท้านะเขาจะ ปลูกต้นไม้กันพี่น้องว่าไงเขาจะปลูกต้นไม้กันนะ แบบนี้ให้มันอุดมสมบูรณ์ให้มีแบบ ต้นไม้สีเขียวนะเพื่อที่ จะบ่เฮ็ดให้ มันเหมือนแบบมันแห้งแล้งพี่น้องนะบ่คือบ้านบ่าวซูนบ้านบ่าวซูนถนนพี่น้อง มีแต่ฝุ่นว่าง่ายๆนะ คันมีต้นไม้กับต้นไม้ก็มีแต่ฝุ่นว่าง่ายๆ ฝุ่นไปจับ แล้วก็ราชดำริเนี่ยถนนราชดำรินี่ก็ สายไฟนี่กันเอาลงดินเบิดนะพี่น้องนะน่าจะเอาลงดินเบิดแหละเพราะว่ามีแต่สายไฟที่เข้าแบบ อาจจะหรือว่ามันเป็นสายไฟบ่หรือว่าเป็นสาย สื่อสารหมดทุกคนไม่แน่ใจนะเห็นหมดทุกคน นะ อาจจะอยู่ อาจจะบ่อยู่ในระบบนะ ถ้าสายไฟที่เป็นระบบสายไฟแท้ๆนะเอาลงดินไปแล้วพี่น้องเนี่ย นี่ต้นไม้เขาก็มาปลูกไม้พี่น้องแบบนี้เลยสวยงาม นะ โอ้อันนี้ยอมรับเลยว่าทำได้ดีมากเนาะพี่น้อง ทางกทมเพิ่นทำได้ดีมากเพราะว่า ปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะกว้างเลย แล้วก็เพิ่นน่าจะ เป็นการก่อสร้างของเพิ่นนะน่าจะแข็งแรงเพราะว่าเพิ่นน่าจะ ใช้คอนกรีตเสริมเหล็กนะทุกคนนะข้างล่าง อีกปูข้างล่างแล้วก็เอามานี้มาปูอีกที่เป็นกระเบื้องคอนกรีตแบบนี้ เขาก็เอามาวางไว้นะครับผมนะ มาวางไว้เพื่อที่จะเอาไปทำจุดอื่นต่อหรือว่าเอามาเสริมที่ยังทำไม่เสร็จนะครับผมนี่ อย่างต้นไม้แบบนี้ทุกคนนะนี่เขาก็มาปลูกใหม่แน่นอน ร่มรื่นนะพี่น้องอันนี้ยอมรับเลยว่ากรุงเทพมหานคร เพราะว่าจะเป็นหม่องไรกระทางประเทศไทยฮะ ตามถนนหนทางเข้าเป็นแบบ พื้นที่สีเขียวแบบเขาบ่ตัดออกนะพี่น้องนะ บางที่เขาก็เอามาปลูกเสริมโดยซ้ำก็มีนะตามถนน หนทางอะนะมันก็เฮ็ดให้แบบสะอาด เฮ็ดบ่แม่นสะอาดหรอกเฮ็ดให้มันแบบ ภูมิทัศน์นะพี่น้องมันแบบดีนะมันมีเขียวงามแบบในตาเอาหามันก็รู้สึกแบบเย็นไปนำนะถึงมันสิบ่เย็นจริงก็ตามแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เราแบบชื่นใจได้นะทุกคนที่มีแบบ ธรรมชาตินะอ้อมข้าง อย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยพี่น้องเรื่องกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่เจริญแล้วนะแต่ก็ อนุรักษ์รักษาต้นไม้ไว้นะหลายๆประเทศก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องที่ประเทศที่เขาเจริญกันนะ ก็จะมีต้นไม้แบบนี้หลายๆแท้ๆนี่ก็จะเป็น โรงแรม เอราวัณ Bangkok นะครับอยู่ข้างหน้า แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมราชดำถนนวิกซีราชดำริ ถึงจุดนี้แล้ว ก็ยังซั่วหน่อยนะครับผมนะ อากาศนี่บอกเลยว่า very hot มากๆร้อนมาก ตรงนี้มีผาท่อแบบ เขียนชื่อถนนใส่ด้วยอะไรนี่ นี่ทุกคน ราชดำรินะครับผมนะช่วงนี้กำลังคือฮากันเลย บางคนก็มาถ่ายรูปนะครับผมมาถ่ายรูปกับ ผาท่อแบบนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะมีผาท่อเยอะไหมนะครับผมแต่ว่า ถนนเพลินจิตนะผาท่อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแต่ว่า ไม่แน่นะเขาอาจจะเอามาใส่อีกก็ได้เพราะว่ามันยังไม่เสร็จ 100% สักทีเดียว ตอนนี้ก็เดินใกล้จะสุดถนน ราชดำริแล้วนะครับผมนะเป็นถนนที่ ไม่ยาวมากนะประมาณกิโลกว่า เห็นละทุกคนตรงนี้ มีผาท่อที่ เป็นรูปของรถไฟฟ้า BTS นะครับผมนะ Bangkok City of Light ทุกคนเห็นแล้วตรงนี้นะครับผมผาท่อที่เป็นรูปของรถไฟฟ้า BTS นะครับผมที่เขียนว่า Bangkok City of Light นะครับผมนะตรงนี้บอกไว้เลยว่า สวยงามนะน่ามาถ่ายรูปด้วยก็โอเคนะถือว่าการออกแบบหรือว่าแนวคิดนะคือดีนะ ทุกคนที่เอาผาท่อที่เป็นแบบ รูปสัญลักษณ์ต่างๆนะครับผมอย่างถนนราชดำริก็เขียนใส่ว่าราชดำรินะมันก็ถือว่าดีไปอีกแบบนะ อย่างตรงนี้ก็คือราชดำรินะครับผม ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ก็จะเดินสบายหน่อยนะครับผมนะ เดินสบายหน่อย เพราะว่าถนนก็ กว้างโอ้ ทางเดินกว้างนะครับผมนะ
แล้วมันดังขนาดนั้นมันน่าจะแรงนะ
ตอนนี้ก็มาถึง แยกราชประสงค์แล้วนะครับผมนะถนนพระรามหนึ่ง ถนนพระรามหนึ่งถนนราชดำริ อ๋อถนนราชดำรินี่ก็ ใช่สิมันยาวไปถึงตัวนู้นเดี๋ยวทุกคน ยาวไปถึงตรงแถวปากน้ำเลยนะครับผมลืมไป แต่นี้ก็จะมีอุปกรณ์ก่อสร้าง นะครับเครื่องมือก่อสร้างอยู่มี เหมือนคล้ายๆแบบแคมป์คนงานนะแต่มันไม่ใช่แคมป์แบบ อยู่ยาวนะครับผม ถึงและแยกราชประสงค์ ทุกคนตรงนี้กระสุนก็ เดินขึ้นมายังทางเดินลอยฟ้าแล้วนะครับผมนะ จาก นี่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ไปสยามนะครับผมแต่วันนี้ไม่ได้ไปสยามนะครับพาทุกคน มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาปรับปรุงกันคือจุดนี้ นะ ถนนพระราม1นะครับผมนะ จากหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไปยังสยามนะครับผมเขาก็ปรับปรุงเหมือนกันแล้วก็สกายวอล์คข้างบนนี้ก็ปรับปรุงนะให้เป็นลวดลายนะทุกคนนะเหมือนกันไหมกับข้างล่างเหมือนกันเลยนะครับผมเนี่ย สกายวอล์ก จากเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมนะไปสยาม ปรับปรุงเหมือนกันนะครับผมนะ สีสันสวยงามไหมครับผม นะสีขาวตัดกับสีเทา เทาเข้มนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าตึก เฉลิมพระเกียรตินะครับผมนะ เอาล่ะทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ